สวัสดีทุกคนเนี่ยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Halloween Update ในเกม The Mimic Maze กันนะครับ หน้าต่างล็อบบี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงด้วย วิธีการไปครับให้คุณผู้ชมกดที่อีเวนต์ได้เลย เมื่อมาถึงแล้วให้คุณผู้ชมกดอีเวนต์อีกทีหนึ่งในวันนี้ครับผมจะมาเล่น Halloween Event Chapter 1 ในปี 2022 ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางผู้สร้างได้นำเหรียญกลับมาให้คุณผู้ชมได้เล่นด้วย ลุยกันเลยครับ ปึ้ง เราโหลดสักครู่ครับ มีฉาก cutscene ตรงหน้าประตูอู้ วางมาตรงนี้เลย ลุยกันเลยนะครับ ผมใช้เป็นคูณ2เหมือนเดิมเนาะ โอเค สว่างขึ้นมากเลย ในด่านนี้ครับให้คุณผู้ชมชิดซ้ายไปเลย ภารกิจเขาบอกว่าให้หาทางออก พุ่มไม้สามารถแอบได้ครับ จะได้ยินก็ต่อเมื่อมีเสียงที่เขาร้องเพลงอะไรประมาณนั้นเนาะ ใน step ผมจะชิดซ้ายอย่างเดียวครับ เดี๋ยวก็เจอทางออกเองครับผม ในส่วนตัวผมคิดว่าเขาน่าจะทำการ revamp ขึ้นมานะครับในเรื่องของ texture เอามาใช้ในเวอร์ชันนี้ด้วย เบี่ยงซ้ายไปเลยครับยาวๆ ผมก็อยากรู้นะว่าตัวละครด่านนี้ลักษณะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนออกผมขอล่อศัตรูก่อนละกัน โอเคครับทางออกอยู่ด้านหน้า เห็นไฟแล้ว โฟกัสไว้ก่อน ถ้าเดินตามทางก็เจอเนาะ ดูไง โอ้โหเคลื่อนที่ไวนะ อยู่ใกล้ดีกว่า แล้วมี2ตัวด้วยประเด็น ดีครับที่ชิดซ้ายมา มองไกลๆจะเหมือนตัวละครเบทชาลี่เลยเนาะ เป็นผีเกชา มาครับโซนใหม่ ให้คุณผู้ชมตามหากุญแจแล้วปลดล็อกประตูทางออกเลยนะ ระวังคำพูชานนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันผู้หญิงเนาะ step แรกชิดซ้ายไปเลย เอ้ย ชิดขวานะครับ เสียง อุ้ย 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 เร็วเอ้ย มันเคลื่อนที่เร็ว โอ้เสียงกระหึ่มมาก ผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้ปรับความเร็วหรือเปล่า หรือว่าคิดไปเอง <laughs> มันไวผิดปกติครับ เสียงอยู่แถวนี้ มันแคมครับผม เอายังไงดี ฟังเสียงเป็นหลักครับช่วยได้ ถอย วุบ อุ้ย ไปเร็ว โอเคศัตรูไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ ใช้ได้ สวนไปเลยครับจังหวะนี้ ตามทางเลยนะครับ ใช้พลังงานก่อน มันจะวนกลับมาหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจ มันจุดเชื่อมโอ้ ผมมองว่าเป็นจุดเชื่อมโยงแน่ๆ อันนี้ลืมบอกนะครับว่าคุณผู้ชมพลาดได้ไม่จำกัดครั้ง จุดเริ่มต้น วาร์ป อ้าวติดเอายังไงดี เดี๋ยวหลบก่อน ไม่หลุดด้วย อย่าว่ากันเลยนะ ไปแล้วนะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับแต่ละครไม่วาร์ปอีกต่างหาก เบี่ยงไปเลยครับตามทาง ถือว่ายากนะผมพลาดไป3 ครั้งเลย นี่ครับกุญแจ มันต้องในสุดอีกทีนึง เกือบละ ใช้พลังงาน เสียงเงียบเลยครับน่าจะติดสตันจริงๆ ตรงนี้ครับผมฟรึบ แล้วไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับจะอยู่ทางซ้าย ถ้าพลาดจะต้องมาเล่นใหม่นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะหัวร้อนเหมือนกันเนาะ ใช้เวลานานอยู่ เฮ้ยมันโหลด เดี๋ยว มันแกล้งแน่เลย เบี่ยงขวาไปเลยครับตรงนี้ผมจำได้โอ้ศัตรูมาด้วย โอเคครับเจอทางออกแล้ว ไขไปเลยครับ อันนี้เขารู้สึกว่าจะ support คุณผู้ชมครับตรงไฟกันศัตรูมาได้ตอนไขเนาะปึ๊บ เราโหลดครับ สถานที่มันเงียบแปลกๆที่ผมชอบนะน้ำตกสองฝั่งมันดูเท่ดีเนาะ น่ามาถ่ายรูปนะครับตรงนี้ เข้าวับไปเลย โอ้ย <laughs> ลืมครับ แต่นี้เหมือนเดิมครับตามหากุญแจแล้วก็ทางออกนะ ผมแนะนำว่าอย่าจูครับเพราะว่าตัวนี้เคลื่อนที่ไวมากไวกว่าด่านที่แล้วเลยด้านล่างเลยนะครับภารกิจ เบี่ยงขวาไปเลยครับช่วงแรก จะเจอต้นไม้สีม่วงครับมีกุญแจอยู่ตรงนี้เป็น safe zone นะครับแนะนำให้แอบหลังต้นไม้ได้ จะวิ่งลัดไปเลยหรืออ้อมก็ได้ครับผมจะเอา step เปลี่ยนละกันให้คุณผู้ชมได้ดูเส้นทางที่จำได้ง่ายนะครับ กลับมาที่จุดเริ่มต้นก่อน จากนั้นเบี่ยงซ้ายยาวๆเลย ตรงนี้เป็น safe zone นะ ฟังเสียงศัตรูได้ครับ น่าจะเลี้ยวหักขวาไปนิดนึง อันนี้อ้อมไปไกลหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับมันบรรจบกันอยู่ดี โอเคครับ ครึ่งทางแล้วนะ ชาร์จพลังงานก่อน เขาบอกว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยอุ้ยปลอดภัยไหมล่ะ โอเค <laughs> ไม่วนครับผม แล้วดีมากเลยครับ สวนไปเลยครับผม เบี่ยงซ้ายไปเลย อย่างน้อยได้เห็นตัวละครตัวนี้เนาะ ปึ๊บ ถ้าไม่เก็บมานี่ร้องเลยนะ <laughs> ตอนเก็บแนะนำให้คุณผู้ชมกดเช็คใน Inventory ก็ได้ครับ ช่วยได้ มาครับ part ต่อมา เขาคิดว่าเขารู้สึกแย่แล้วนะ เจออะไรก็ไม่รู้
Hello.
ดีวู้ อย่ามุกเดิมมุกเดิม <laughs> เดินถอยหลังได้ครับมันจะหันกลับมาอีกด้านหนึ่ง หาทางออกจากที่นี่ครับ มีตัวละคร2ตัว นี่ตัวพื้นกับตัวคานนะครับ มีตัวสไปเดอร์แมนด้วยเฮ้ย มันเข้ามาเหรออุ้ยไปขวาครับ step นี้ให้คุณผู้ชมเบี่ยงซ้ายไปเลยครับผม ระวังด้านบนครับสังเกตด้วย มีเสียง ซ้ายอย่างเดียวครับอย่าไปกลัวใช้พลังงานไว้ สวย ตรงไปเลยครับเอ๊ะตรงหรือซ้าย ต้องซ้ายที่ผมจำได้ เบี่ยงไปเลย เพราะถ้าเลี้ยวไปเมื่อกี้วนแน่นอน บรรยากาศน่ากลัวเหมือนกันนะด่านนี้ โอ้เว้ย
Run.
จุกได้ไหมอะ ตามหนักมากแป๊บนึง ดูทรงและจุกไม่ได้เป็นตรงกลางก่อนละกันคิดว่าน่าจะบรรจบนะครับ ขึ้นทิศเหนืออย่างเดียว หรือว่าทางนี้หรือเปล่า นี่ครับบรรจบการเบี่ยงซ้ายไปต่อ แย่แล้ว มีทางขึ้นด้วยเหรอ นี่ทางออกมันจะอยู่ข้างล่างเลยนะ เริ่มหลงแล้วครับ เอาแล้ว วนครับผม ชาร์จพลังงานก่อน ว้าวเจอทางออกแล้ว จุดเริ่มต้น <laughs> เบี่ยงซ้ายเลยครับซ้ายอย่างเดียวเลยอะเอาใหม่ มันแปลกๆนะมันไม่ใช่ครับมันจะไม่มีการไปชั้น2แน่นอนครับผม เสียเซลล์ไปนิดนึง <laughs> ซ้าย ซ้ายอย่างเดียวนี่แหละ ซ้าย เอ้ย <laughs> มองไม่เห็น มันอยู่ข้างบนเหรอ ขอใช้มีฮาริปิดท้ายละกัน ตะเกียงมะนาวนะครับ เอามาใช้งานหน่อย มองสูงๆไว้เลย อ๋อ นี่ไง เว้ย ชิดขอบไว้ เสียงอะไรอยู่บนหัว อย่าหยุด อย่าหยุด พลังงานให้เยอะอยู่ ซ้ายไปเลย แต่ทำไมหน้าใช่เป็นช่วงๆ เป็นช่วงๆ แล้วเข้า อย่าหยุด เว้ย เสียงใกล้มาก เว้ย <laughs> อีกนิดเดียว อย่ากดลงมากครับ sticky มันจะขึ้น โอเค เจอทางออกแล้วครับ ซ้ายอย่างเดียวเลย นี่เลยครับผม ฟึบ ว้าไปเลย จะมาเจอตัวละครตัวหนึ่งนะครับ คุยกับเธอได้เลยครับผม
Thank you.
เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้รับเหรียญเลยครับ ตัวละครผู้หญิงคนนี้ครับ อยู่ในด่านที่เป็นเขาวงกตในช่วงแรกเลย ตอนนั้นเธอโดนควบคุมอยู่ เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณที่ช่วยเหลือฉันจากคำสาปฮาโลวีนนี้ด้วย เป็นแมปที่เล่นได้เพลินเลยทีเดียวครับ ไปดูตะเกียงที่ได้กันมาเลยนะครับ หากคุณผู้ชมต้องการดูตะเกียงที่ตัวเองถือครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมไปที่ game mode ดีกว่า เพราะว่าสามารถที่จะดูมุมมองแบบนี้ได้ครับผม นี่เลยครับตะเกียงฟักทอง แสงโอเคนะครับ สบายตาดีเป็นแสงสีส้มด้วย และนี่ก็คืออีเวนต์ปี 2022 ครับ จะมีอีกด่านหนึ่งเป็นอีเวนต์ 2023 ผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูกันต่อใน EP ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ